สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พิมพ์นะคะ เราจะมาคุยกันในเรื่อง หัวข้อการเมืองหรือหัวข้อพรบนิรโทษกรรมนะคะถามว่าพี่พิมพ์เห็นด้วยไหมคะ ไม่ค่ะ เพราะว่าพี่พิมพ์ไม่ชอบที่จะให้ คนผิดฟอกคนผิดให้เป็นคนถูกคนขาวสะอาดนะคะ ตรงนี้คุณผิดคุณก็ยอมรับผิด แล้วตรงนี้ไม่ใช่ว่าบุคคลที่อยู่นอกประเทศอย่างเดียวนะคะ ก็หมายถึงบุคคลที่อยู่ในประเทศด้วยเช่นกันค่ะ ใครผิดก็จับแม่มาลงโทษให้หมดเลยค่ะ รำคาญนักลำใหญ่นัก โยนศาสตร์กันไปศาสตร์กันมาอยู่นั่นแหละค่ะ ก็ ไม่เห็นด้วยกับพรบเพราะว่าดิฉันไม่ชอบให้ใครทำผิดแล้วก็เอาตัวเองล้างน้ำใส่ตะกร้าแล้วก็มาทำตัวให้ขาวสะอาดตรงนี้ไม่ถูกต้องค่ะ ผิดรับผิดเข้าคุกไปแค่นั้นค่ะ และที่สำคัญค่ะ การเมืองไทยนักการเมืองไทยลำไยค่ะลำไยมากๆลำไยจริงๆที่เหมือนเป็นละครลงเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล่นฉากโน้นฉากนี้ปะทะกันไปปะทะกันมา แล้วก็ ผู้ใหญ่ในบ้านเมือง พี่พิมพ์พูดจริงๆนะคะ ก็ คุณเป็นผู้ถือกฎหมาย คุณเป็นผู้รักษากฎหมายตรงนั้น คุณน่าจะเป็น ตัวอย่างที่ดีในการนำกฎหมายไปใช้นะคะ ไม่ใช่จะมาเป็นแบบว่า นำกฎหมายไปใช้ในทางที่ผิดสั่ง ผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาทำโน่นทำนี่ โดยเป็นเรื่องที่แบบว่า ไร้สาระมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาเวลาไปพัฒนาประเทศให้มันเจริญมากกว่านี้ดีไหมคะ เพราะว่ามีความรู้สึกการเมืองไทยถอยหลังลงคลองค่ะ ติดเกียร์ถอยหลังปิชเลยค่ะ ลงคลองอย่างแรงค่ะ แล้วก็จมโคลนตมด้วยนะคะ ซึ่งเปรียบกับประเทศอื่น กฎหมายก็คือกฎหมายเขาเคารพค่ะ ไม่ใช่เฉพาะ ผู้นำแค่นั้น ไม่ใช่ผู้นำค่ะ ผู้ที่เป็นตัวแทนของประชาชนค่ะ เขาเคารพตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างทำให้ประชาชนหรือคนของประเทศนั้น เขาก็เคารพกฎหมายอย่าง จริงจัง เข้มงวดกวดขันเขาอยู่ในระบบ เขาอยู่ในกฎ เขาอยู่ในเกณฑ์ค่ะ ตรงนี้ซึ่งแตกต่างจากบ้านเราค่ะ เพราะว่าผู้ใหญ่เขาไม่ค่อย อยู่ในกรอบในเกณฑ์สักเท่าไหร่ทำให้ประชาชน ไม่ค่อยที่จะอันนี้ด้วยนะคะ ก็อยากให้คุณในเมื่อพวกเราเลือกคุณไปแล้ว คุณก็เป็นตัวอย่างที่ดีในสังคม เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ประชาชนตรงนี้มันก็จะดีที่สุดใช่ไหมคะ ก็อยากให้ประเทศไทย การเมืองของประเทศไทยเดินไปข้างหน้านะคะ ไม่ใช่ถอยหลังลงคลองค่ะ และที่สำคัญถ้ามันเป็นไปได้ ดิฉันอยากจะให้อยากจะได้นักการเมืองชุดใหม่ ชุดใหม่เลยนะคะ ทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล ที่ไม่รีเลทที่ไม่มีความสัมพันธ์กับ คณะรัฐบาลหรือคณะฝ่ายค้านในปัจจุบันนี้ค่ะ ลูกตาสีลูกตาสาที่มีความรู้ด้านกฎหมายโน่นนี่นั่น สมัครลงรับเลือกตั้ง ก่อนที่จะลงรับเลือกตั้งก็ต้องสำรวจด้วยว่าคุณมีความรีเลทกับ สสหรือสจสวเก่าๆหรือเปล่าต้องการแบบว่าเอาคนดีๆจริงๆอะค่ะคนที่รักในด้านคนที่จบด้านนิติมาแล้วก็มีแรงที่อยากจะมาพัฒนาประเทศอย่างเงี้ยค่ะดิฉันว่าประเทศเราจะเดินหน้าได้สวยดีกว่าที่จะมาต้องฝ่ายนี้สีนี้เถียงกันไปเถียงกันมาฉันไม่ยอมพอฉันไม่ยอมฉันก็จะมาประท้วงพออีกหนึ่งยอมลงอีกหนึ่งไม่ยอมอีกฝั่งหนึ่งก็จะมาประท้วงโอ๊ย รำไยค่ะจริงๆค่ะพี่พิมพ์เห็นแล้วเบื่อค่ะ ดิฉันก็เลยแบบว่า ดิฉันมีเลือดเป็นเลือดคนไทยแต่ดิฉันเห็นการเมืองไทยแล้วก็ โอ้โหยิ่งกว่าถอยหลังลงคลองอีกไม่พอค่ะจมโคลนตมด้วยค่ะโอเคนะคะฝากนิดนึงค่ะก็อยากให้ทุกคน เคารพกฎหมายเป็นดีที่สุดนะคะกฎหมายก็คือกฎหมายนะคะแค่นั้นนะคะ แต่ถ้าคุณจะมาทำอะไรแบบว่าฟอกคนผิดให้เป็นคนถูก no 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 bye bye ค่ะคลิปนี้อาจจะมีคนหลายคนไม่ชอบพี่พิมพ์นะคะแต่ก็เป็นความคิดเห็นนะคะโอเคนะคะก็ คงไม่มีปัญหาใดกับชีวิตพี่พิมพ์เนาะ โอเคค่ะบ๊ายบาย เข้าใจนะเราคุยกันเรื่องแค่นี้นะไม่ได้อะไรมากเห็นไหมก็ถือว่าเป็นสนุกสนานเฮฮาไปด้วย การเมืองไทยลำไยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ